สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Channel นะครับสำหรับวันนี้ปุ้ยจะพาไปดูวิธีหาจุดซื้อแล้วก็ขายหุ้นแบบง่ายๆกันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่โปรแกรมสตรีมมิ่งของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ปุ้ยจะทำผ่านคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่คำว่า Technical นะครับ แล้วก็มา search หาหุ้นที่เราสนใจนะครับ จะเป็นหุ้นอะไรก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ปุ้ยจะยกตัวอย่างหุ้น บี ที เอส ให้ดูนะครับ บี ที เอส อันนี้ก็จะเป็นหุ้น บี ที เอส นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นดู ราย หกสิบ นาทีนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนได้นะครับ ดูรายวันก็ได้ หรือว่าดูรายสัปดาห์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูรายเดือนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับสำหรับแท่งเนี่ยหนึ่งแท่งต่อหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งแท่งต่อหนึ่งเดือน หนึ่งแท่งต่อหนึ่งเดือนหนึ่งแท่งต่อหนึ่งเดือนนะครับ แล้วเราจะหา จังหวะเข้าซื้อได้ยังไงนะครับ จังหวะเข้าซื้อได้ยังไง แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ มาเลือกตรงคำว่า horizontal line นะครับ กดไปหนึ่งที ปึ้ง เราเราก็มาตีลายตรงแนวแนวรับก่อนนะครับ แนวรับข้างล่างนะครับ วางล่างสุดเลยนะครับ ปึ้ง อันนี้ก็จะเป็นแนวรับเส้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาตีอีก ตูดมัน ตีตูดมันอีกนะครับ ปึ้ง อันนี้ก็เป็นแนวรับเส้นที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ้ง อันนี้จะเป็น แนวรับเส้นที่สามนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับหรือแนวต้านเส้นที่สี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นที่ห้าปึ๊บ เมื่อเราตีเสร็จแล้วนะครับ เส้นที่หนึ่งคือแนวแนวรับ เส้นที่สองคือแนวรับหรือแนวต้านก็ได้นะครับ เส้นที่สามคือแนวรับหรือแนวต้านก็ได้ แล้วก็เส้นที่สี่คือแนวรับหรือแนวต้านก็ได้ ส่วนเส้นที่ห้าจะเป็นแนวต้านแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า กราฟหุ้นเนี่ยราคามันไม่ทะลุทะลุขึ้นไป ยังแนวแนวต้านของเรานะครับ ถ้ามันทะลุปุ๊บตรงเนี้ย เส้นแนวแนวต้านของเราจะกลายเป็นเส้นแนวรับทันทีนั่นเองนะครับ การตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ มันจะบอกว่าเราควรซื้อที่ราคาเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับ อย่างเช่นณปัจจุบันนี้นะครับ เส้นแนวรับเราอยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้า บาท ดังนั้นราคาที่เราควรซื้อก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสามห้า บาทนะครับ แล้วก็ราคาราคาขายจะอยู่ที่ สิบบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ หรือถ้ามันขึ้นไปอีกก็จะไปอยู่ที่ สิบสี่บาทเก้าสิบหก สตางค์นะครับ อันเนี้ยการตีเส้นแนวรับแนวต้านก็จะบอกจังหวะการเข้าซื้อของเราเพื่อไม่ให้ติดดอยนั่นเองนะครับ หวังว่าผู้ชมทุกคนจะเข้าใจนะครับสำหรับ PuikaaE Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ